มื้ออื่นพ่อจะเอาขึ้นรถเด้อ พ่อจะบอกไว้ก่อน
ข้อยบ่เชื่อ บ่เชื่อชัดเจน ข้อยผู้หนึ่งขอบ่เชื่อ
<laughs> จังซั่นเอาตารางใหญ่มาก่อน ลังน้อยอย่าฟ้าวมา
ข้อยผู้หนึ่งล่ะบ่เชื่อ บ่เชื่อว่าสิเป็นแบบนั้นได้
คือมื้อเช้านี่ลังใหญ่มาทับร้านไร้สาไปเลย
ปีกายก็ยกเบิดปี
เอาเลย เอาเลย เอาที่สบายใจเลยทุกคน
ขอบคุณนะครับผม 170 ท่านนะครับ ขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านนะครับ ขอความกรุณา 170 ท่านนะครับ 170 ท่านนะครับ ช่วยกดแชร์ กดไลค์นะ กดแชร์นะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับพ่อใหญ่อ้วนด้วยนะครับ ถือโทรศัพท์ขึ้นมาครับผม กดแชร์เดี๋ยวนี้ครับ แชร์ครับ แชร์ ใส่คำว่าแชร์เด้อ หวัดดีครับผม
เดี๋ยวสิเอาบิลไปแลกเอาแจ่วบองมาให้เด้อ
สวัสดีคุณศิลป์
อ๋อ เธอเอาไปแลกโลด เพราะว่าเพิ่นบอกแม่คือกัน เอ้ย บอกยายคือกัน
แต่บ่อ่านจะบ่ขึ้น เจ้าไปเจ้าอยู่ จะเป็นบ่อ่าน
<laughs> ฉันนอน จ้า มาหันหัวหน้ากายไปก็บอกแล้วอยู่ว่า หัวหน้าไม่เอฟซีสั่งแจ่วบองให้เด้อ แล้วเลยว่ายิ้มใส่แล้วเลยกายไป เออ
เก้ากระปุก นี่เจ้าแม่ นี่ เว้าพื้น เว้าพื้นหัวหน้า เว้าพื้นหัวหน้า บ่เฮ็ดแจ่วบองแซ่บ เอ้า มาซะก่อน
เอฟซีสั่งแจ่ว
จังใดจะมาบอกพื้นลูกเขาใช้อันใช้กันใช้หลังพ่อเขา
ว่าแซ่บแซ่บ
เออ กะวางสั่นแน่คุณตุ๊ตู่
บ
องตอ พี่น้องฝากเลยนะครับผม หมักบองตอของลูกไส้นะครับพี่น้องเด้อ
เจ้าของเนี่ยประเทศนี้บ้านเขาบ้านไหน
เออ
เขาบอกพื้นว่าแจ่วบองแซ่บ เอฟซีสั่งให้
เขาบอกท่านโจเว้าพื้นลูกข่อยก็ไปเว้าพื้นว่า เออ
พ่อใหญ่อ้วนกับพ่อใหญ่แตงกันอยู่หั่น
เพื่อนผู้จัดการแก้วธิดานี่มัน
เออ
เอา
ผู้จัดการแก้วธิดาก็อยู่ตรงนี้
อย่ามาพูดพื้นนะ อย่ามาพูดพื้นนะ ไม่ได้นะ ฝากนะครับพี่น้อง ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับพี่น้องเด้อ
บอง หัวหน้านกพงศกร
แซ่บป่ะแม่
อย่าจำ
คุยเอาเลย
คุยเลยค่ะ เออ ปานนี้แม่ไฟสิไปต้มบะเขือเปื่อยๆเพราะว่าแจ่ว
เออ เปื่อยขึ้นหน้าเจ้าของบ่
เออ ผักต้อง
บ่ ต้มแล้ว ต้มเปื่อยขึ้นหน้าเจ้าของ
โอ้ยเนาะ
ต้ม สา
กินทันทีขี้ทันควัน
ต้ม ว้าย เอาไปตัวดิบตัวแดนเด้อ บ่แม่นเด้อครับพี่น้องครับ ผมแซ่บหลายพี่น้อง ขอนะครับ 164 ท่านนะครับ ช่วยกดแชร์นะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ พี่น้องเด้อ แชร์ให้พ่อใหญ่อ้วนทุกคนทุกคนใน 161 ท่านนะ 164 ท่าน 170 ท่านครับผมพี่น้องครับ ฝากผลิตภัณฑ์บองตอด้วยนะครับ บองตอแซ่บครับผม หมักปลาร้า 3 ปีครับผม หัวก็ได้เป็นแจ่วบองนี่นะพี่น้องครับ พงศกรครับผม สั่งโรงงาน คิดสูตรนะครับผม ดูแลสูตรมาจนว่าฮอดมื้อนี้จังได้คลอดออกมานะครับพี่น้องครับ เป็นผลิตภัณฑ์บองตอนะครับผมพี่น้องนะครับ ฝากไว้ก็แล้วกันเด้อ ค่าโฆษณาเท่าไหร่เนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> เป็นแต่ได้กินฟรีบ่เนาะมื้อนี้เนาะค่าโฆษณาเอาพี่น้องผู้ใดอยากสั่งจองครับบองตอสั่งผ่านเพจพญาอ้วนนะครับ ทักมาได้เลยครับผมผู้ละ2กระปุก10กระปุกได้1รูปด้วยนะครับ10กระปุกได้รูป1แผ่นพร้อมลายเส้นนะครับผมขันมาหนาไปที่เดี๋ยวหอมแก้มพร้อมนะครับฝากรายการนะครับบองตอ ฝากสั่งผ่านได้ครับ
ให้ทีมงานก็ได้
ครับเอไปทีมงานก็ได้ครับแม่แม่บ่กินนะครับแม่แม่กับเอฟมาบอกว่าให้ผู้ใดนะครับผมก็โอนเงินไปครับ
ไปเอาไม้เพิ่นเก่า
แมนครับ ฝากด้วยนะครับ160ท่านนะครับที่ได้จองนะครับเอ็มมาเลยนะครับพี่น้องเด้อเราพยายอ้วนส่งเด็กที่ไปชีพไปให้นะครับของบองตอไปให้นะครับเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็กาสิไปเอาผลิตภัณฑ์มาแล้วก็สิทายลงให้พี่น้องเบิ่งครับ ฝากผลิตภัณฑ์บองตอด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่จากพ่อเอกนกพงศกรนะครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้จะไปกินข้าวโฆษณาครับเพิ่นก่อนมื้อนี้ครับผม <laughs> พี่น้องผู้ใดสิทธิ์จองนะครับผมเพียง99บาทนะครับพี่น้องฝากไว้ก็เดียวกันเด้อบองตอเด้อ อือฮะ โอ้ยของฟรีบ่มีดอก ครับพี่น้องครับผมฝากไว้ก็แล้วกันครับผมเข้าเติมเป็นกำลังสิเปิดครับพี่น้อง ผู้ใดอยากสั่งผู้ใดอยากจองผู้ใดอยากนี่นะครับ
อย่าลืมนะคะ ปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อปลาร้าเจียวบองปลาร้าแซ่บปลาร้านัวต้องปลาร้าแม่บุญล้ำ
ว้าย เขาขายเจียวบองต่อ แต่ว่าบุญล้ำบุญยังใจแกงพ่วงตะปาก
ตลกมือนี่ เจียวคือไปเล่นตลกอยู่มือนี่ เจียวบองต่อนี่ แต่เห็นมาเจเป็นเซตเตอร์มา
ไผล่ะ
ไม่ใช่ยิ่งแม่หมูวัดเนี่ย
มันก็วางสั่น
ไม่ยิ่งไปขายอันปลาแดกบองแม่หมูวัด
เออ
ได้ไหมล่ะ
พี่จะเตอร์บองตอตินี่รายงานสดนะ บุญยิ่ง
อะไรล่ะพี่
เธอเหมาะสมขายปลาร้าที่สุดแล้วเพราะหน้าเธอเปื่อยเหมือนปลาร้า <laughs> ไม่หอมนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผมครับผมคุณมนทาครับ โอ้ยแม่คำดีสร้างเราบอกครับสร้างให้อีกบอสร้างให้พยาวันกินกันเลยเด้อ <laughs> ฝากแฟนคลับพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับผมใครสั่งจองเอฟได้เลยนะครับผมโอนเข้าบัญชีหัวหน้านกพงศกรเดชสุปักบัญชีให้เด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากสั่งทักมาได้เลยนะครับผมในแชทก็ได้นะครับ อร่อยมากนะครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยบองตอ ฝากบองตอนะครับฝากไปกันแล้วกันพี่น้องครับผมขอบคุณกับ200ท่านนะครับวันนี้คุณรัชนีอร่อยมากจ้ารับแล้วจ้าแซ่บๆอีดีจ้า ครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับสอบ
แม่มันมีแต่ใครกับกู
ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ครับ โฆษณาให้เรียบร้อยแล้วครับ บองตอนะครับ 200 ท่านนะครับ ขอบคุณครับผม แซ่บอีหลีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ใครจะสั่ง สั่งได้เลยนะจ๊ะ สั่งได้เลยนะครับ อร่อยอีหลี แซ่บนัวครับผม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณ 200 ท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม มื้อนี้อาหารอยู่ครัวติครับ มื้อนี้ผัดไก่ใส่หน่อไม้ครับผม มื้ออื่นผัดหน่อไม้ใส่ไก่ครับ <laughs> เลิศบ่ เอา เจ้าภาพเพิ่นให้หยังก็เอานั่นล่ะ อย่าเว้าหลาย เป็นบ่ <laughs> ขอบคุณหลายครับแม่ดอม ขอบคุณหลายครับ สวัสดีคุณสิริรักษ์ครับ อ้ายมายัง อ้ายมาแล้วจ้า อาบน้ำแต่งตัวอยู่ในเต็นท์เด้อจ้าเด้อ หลานสาวน้อย เพิ่นหน้าสด บ่ทันได้เข้ากล้องได้ดอกครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังแต่งหน้าอยู่ ครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากผลิตภัณฑ์ ฝากผลิตภัณฑ์บองตอ ฝากหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรนะครับ พี่น้องมีบุญมีงานบ้านใดนะครับผม ลูกหลานหมอลำไปเสพไปงานเด้อพี่น้องเด้อครับผม มื้อนี้ก็ขอให้โหวตนะครับ ให้พี่น้องโหวตให้ได้มางานวัดสระกำแพงใหญ่อีกในปีต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ พี่น้องศรีสะเกษครับผม อุทุมพรพิสัยครับผม ขอเรียนเชิญเจริญพรเด้อครับพี่น้องเด้อ ฟ้าวมาเด้อพี่น้องเด้อครับผม สาดมันสิเต็มก่อนนะครับผม ด้วยความห่วงใยนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับผมพี่น้อง มื้อนี้ลำเรื่องน่าจะเป็นเรื่องอรชรบ่คุณตุ๊ตู่ ฮะ บ่ใจหัวหน้าคือว่าลำอรชรสมุนี่ เอาว่านนี่ เพิ่นว่าอยากเบิ่งอรชร เพิ่นว่าให้นำมา เพิ่นว่าจั่งซี้แหม เวลาสั่งบ่ครับ เข้าไปเพจ แม่เข้าไปเพจหัวหน้าหยังก็ตุ๊ตู่
ไข่ดาวสามฟองเก้าเจ็ด
สั่งไอ้เพจนกลูกชนะวะ ตุ๊ตู่ บองตอน่ะ สั่งเพจนกลูกชนาใช่ไหม เข้าไปเพจนกลูกชนานะครับ ครับผม คุณเพจนกลูกชนานะครับ คุณอุไรรักษ์ครับผม หรือสิสั่งในนี้ก็เอฟมาเลยครับ สิสั่งเอาจักอันครับผม ผมจะบอกผมส่งให้ครับ พิมพ์ที่อยู่มาเลยครับผม กระปุกละ 99 บาทครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมจะบอกแอดมินติดต่อกลับด้วยครับ
น้ำ
ครับ มือกลองครับผม วัยรุ่นครับผมพี่น้องครับ บ่ทันมีแฟนครับ หน้าสดจังหน่อยเด้อครับ เส้นหน้าจังหวัดนี่นะ บอกก็ตื่นมาติ พุ่นเด้ เขาเอาไปแล้วพุ่น เบตันน้อย ครับ เบิ่งเบื้องหลังพี่น้องครับผมหน่อยเด้ สิได้เบิ่งเบื้องหลังของหมอลำเสียงวิหคเลยครับ ผมขายเบิ่ง นี่จังสิได้ ยามมื้อแลงก็สิวุ่นวายจังหน่อยครับผม ประมาณนี้ ไม่ร้อง ไม่ร้อง พระเอกเบตันไม่ร้อง มาหา มาหาตา ตา ตา แม่ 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 ครับผม แม่นครับ เพจร้านพ่อค้านกพงศกรครับผมครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้องครับ ผมแบตสิหมดแล้วครับ ครับผม โอเคนะครับ พลังงานต่ำแล้วครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ ผมขอปิดนะครับ พักสักก่อนนะพี่น้องเด้อครับผม ขนาดฟ้าไม่สิมาได้ให้พี่น้องหาพี่น้องอีกทีหนึ่งครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ โชคหมานร่ำรวยเป็นของพี่น้องทุกคนทุกคนครับ มันมาเฮงครับ พ้อกันใหม่ครับผม รักนะ จุ๊บๆ
ดีขึ้น